ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
ถึงแล้วจ้าไมมินนี่แหละบ้านของคุณยายของหนูจำได้ไหมจ๊ะลูกแม่ไม่ได้พามาตั้งหลายปีแล้ว เฮ้ย จำได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย โอ้ไมมินหลานยายมาลูกมาให้ยายอุ้มทีโอ้ยคิดถึงจังเลยลูกน่ารักไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะไม่เจอกันตั้งหลายปีนี่ใช่ไหมส้มแป้น ใช่ค่ะแม่ ต้องขอโทษแม่ด้วยนะคะที่ไม่ได้พาไมมิ้นมาตั้ง2 ปีโอ้โหงานยุ่งมากๆเลยค่ะ โอ้ย แม่เข้าใจแม่เข้าใจ เอาเข้าไปในบ้านกินน้ำกินท่ากันให้หายเหนื่อยก่อนนะจ๊ะหลานรักนะโอ้ยยายทำขนมไว้ให้มากมายเลยละจ้า เป็นไงจ๊ะลูกขนมอร่อยไหมฝีมือยายน่ะปั้นคลิปเนี่ยแม่ของหนูชอบมากเลยนะไมมิน เนี่ยยายทำตั้งแต่เช้าเลยนะเอาไว้อวดหนูยายรู้ว่าหนูจะต้องชอบ อร่อยมากเลยค่ะคุณยายไส้เผือกกับไส้สับปะรด กินอร่อยมากเลยอ่ะงำงำงำ พุงกลางเลยค่ะ โอ้ตายจริง วันนี้อากาศมันหนาวมากเลยนะลูกนะฤดูหนาวที่จังหวัดเนี้ยโอ้ยหนาวมากเลยมีแม่คะนิ้งด้วยนะตอนเช้านั่นน่ะถ้าตื่นเช้าแล้วยายจะพาไปดูนะแต่ตอนเนี้ยหนูไปเลือกผ้าห่มก่อนไปลูกมันหนาวจะได้เข้านอนกันนะมันดึกแล้วนะ ค่ะคุณยายหนูจะไปเลือกผ้าห่มเดี๋ยวนี้ละค่ะ เออผ้าห่มบ้านคุณยายสีสวยๆทั้งนั้นเลยอะโอ้ สีชมพูลายดอกนี่น่ารักจังเลยอะโอ้ ชอบมากชอบมากชอบมากไมมินชอบมากเลย ไมมินเอาผืนนี้แหละน่ารักจังเลยถ้าห่มผืนนี้จะต้องอุ่นแน่ๆเลยอุ้ยบ้านคุณยายหนาวหนาวดูสิพูดออกมาก็มีควันออกจากปากด้วยอะอุ้ยเอาตัวนี้แหละเอาผืนนี้แหละ โอ้ เด็กน้อยลูกของแม่หลับแล้ว หลับเร็วจริงๆ ปกติแล้วเนี่ยไมมินเป็นเด็กที่นอนดึกมากเลยนะ แสดงว่าจะต้องติดใจผ้าห่มผืนนี้มากๆเลยอ่ะ ดูสิกอดไม่ยอมปล่อยเลย เป็นยังไงล่ะส้มแป้น ลูกสาวเธอหลับหรือยังฮึ หลับแล้วค่ะแม่ ดูสิคะท่าทางจะชอบผ้าห่มผืนนี้มากเลยนะคะ เอ๊ะ นี่ไมมินเลือกผ้าห่มผืนนี้หรอกเหรอ ตายแล้ว มีอะไรล่ะคะแม่ เปล่าเปล่าจ้ะ ไม่มีอะไรหรอกลูกห่มแล้วก็ห่มไปเถอะไม่มีอะไรหรอกนะ เดี๋ยวแม่ว่าดึกๆแม่จะเอาผ้าห่มมาเปลี่ยนให้ก็แล้วกันนะ คือผ้าห่มผืนนี้มันยังไม่ซักอ่ะ แม่กลัวว่าไมมิ้นจะไม่สบายนะ อ๋ออย่าเลยค่ะแม่ หนูดมดูก็หอมดีนี่คะผ้าห่มผืนเนี้ยหอมมากมากกลิ่นกุหลาบอ่อนๆด้วยนะคะแม่ เหมือนผ้าห่มโบราณที่อบน้ำร่ำน้ำปรุงเลยล่ะค่ะ อ๋อจ้าจ้า อยากจะห่มก็ตามสบายเลยนะ คงไม่มีอะไรหรอก เอ๊ะ หนูว่าแม่พูดแปลกๆนะคะ มีอะไรกับผ้าห่มผืนนี้หรือเปล่าคะ โอ้เปล่าลูกเปล่าหรอก ไปนอนเถอะนะ ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาดูแม่คะนิ้งไงล่ะจ๊ะ อ๋อค่ะค่ะแม่ หนูก็ เตรียมกล้องถ่ายรูปมาไว้แล้วล่ะค่ะ จะถ่ายรูปแม่คะนิ้งไปฝากเพื่อนๆราตรีสวัสดิ์นะคะแม่ จ้าลูกจ้ะ นอนหลับฝันดีนะจ้าลูกนะ ค่ะแม่หนูไปนะคะ โอ้ตายแล้ว กอดผ้าห่มซะแน่นเลยหลานรักของยาย โอ้ ถ้าเอามาเปลี่ยนเนี่ยคงจะตื่น เอายังไงดี แต่คงไม่มีอะไรหรอกนะ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วหลายปี คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกหรอก เอาเถอะ หลับฝันดีนะจ๊ะมายมิ้นหลานยายนะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันจ้า โอ๊ยหนาวจังเลยหนาวจังเลยผ้าห่มไปไหนเนี่ยโอ๊ยหนาวหนาวจังเลยผ้าห่มอยู่ไหน อ๋อ ฮะ ผ้าห่มลอยได้ ผ้าห่มลอยได้เองโอ้ อุ๊ยอะไรเนี่ยอุ๊ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นผ้าห่มบ้านคุณยายผ้าห่มบ้านคุณยายลอยได้ อุ๊ยตายแล้วแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าผ้าห่มลอยได้แม่ แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า เกิดอะไรขึ้นจ๊ะไมมินเกิดอะไรขึ้นลูก ร้องซะเสียงดังลั่นเลยฝันร้ายเหรอจ๊ะ แม่คะผ้าห่มมันลอยได้ ไหนละจ๊ะ แม่ก็เห็นผ้าห่มมันกองอยู่ที่พื้นเหมือนเดิมนี่นา เอ๊ะ ตาฝาดแล้วละจ้าหรือไม่ก็ฝันร้ายโอ้ย พูดอะไรก็ไม่รู้บอกว่าผ้าห่มลอยได้เองเหลวไหลจังเลยลูกอะ นอนต่อนะจ๊ะตั้งใจ หลับฝันดีนะลูกนะแม่จะห่มผ้าให้นะจ๊ะโอ้ยอากาศหนาวมาก แต่ถ้าหนูกลัวให้แม่นอนเป็นเพื่อนไหมจ๊ะ ไม่เอาค่ะหนูไม่ชินกับการนอนกับใครหนูชอบนอนคนเดียว ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูคงจะฝันร้ายอย่างที่แม่ว่าจริงๆนะคะ อ๋อจ้าถ้าอย่างนั้นแม่ไปนอนก่อนนะจ๊ะมายมิ้นนะ อ่ะนอนนอนลูกนอนเดี๋ยวแม่ห่มผ้าให้ ค่ะแม่ <laughs> เด็กน้อย ตื่นขึ้นมาคุยกันเร็วๆเข้า ตื่นขึ้นมา มาคุยกับฉัน เด็กน้อยผู้น่ารักผู้น่าเอาไปอยู่ด้วยมาเป็นลูกฉันนะจ๊ะเด็กน้อยตื่นเร็วเข้าไมมิน ตื่นเร็วเข้าตื่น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  เอ๊ะ ใครมาปลุกหนูอ่ะ ใครปลุกหนู คุณเป็นใครคะเข้ามาอยู่ในห้องหนูได้ยังไงอะ อ๋อฉันคือนางฟ้าแสนสวยจ้า ฉันออกมาจากผ้าห่มลายดอกไม้แสนน่ารักผืนนั้นไงเธอชอบฉันใช่ไหมล่ะ โอ๊ย คุณเป็นนางฟ้าที่ออกมาจากผ้าห่มเหรอคะ ใช่แล้วล่ะจ้า หนูชอบกลิ่นผ้าห่มของฉันไหมล่ะ กลิ่นกุหลาบหอมเย้ายวน อ๋อชอบมากเลยค่ะโหแต่หนูแปลกใจว่าคุณออกมาจากผ้าห่มได้ยังไง อ๋อก็ฉันเป็นนางฟ้าไงล่ะจ๊ะ นางฟ้าที่สิงสถิตอยู่ในผ้าห่ม นี่ ข้างในผ้าห่มอ่ะ มีของกินมากมายเลยนะ แล้วก็มีห้องนอนแสนสวยอยู่ด้วยล่ะ มันเป็นอีกมิติหนึ่งที่มนุษย์ไม่เคยย่างกลายเข้าไปสัมผัส นี่ไมมิน เข้าไปอยู่ด้วยกันไหมล่ะจ๊ะ เอ๋ เข้าไปในอยู่ในผ้าห่มเหรอคะ หนูจะเข้าไปได้ยังไง หนูไม่ได้เป็นนางฟ้าเหมือนคุณนี่คะ โอ้ ง่ายมากเลยจ้ะไมมิน แค่หนูเดินตามฉันมานะจ๊ะ เดินตามฉันไป นี่นี่นี่ มีคลองน่ะ อยู่หลังบ้านยายเธอไง น่าเล่นมากเลยนะ ดอกบัวก็สวยมาก สีชมพูเหมือนผ้าห่มเลยนะจ๊ะ แค่หนูตามฉันมา ลงเรือไปเล่นน้ำในนั้นนะ หนูก็จะเข้ามาอยู่ในผ้าห่มแสนสวยกับฉันได้ ฉันชอบหนูมากนะจ๊ะ อยากจะได้หนูมาเป็นลูกเลยเชียวล่ะ ไปจ้ะไมมิน ของเล่นมีเยอะแยะมากมายเลยนะ ฉันจะบอกให้ <laughs> ได้ค่ะ หนูจะไปเล่นของเล่น แต่คุณจะต้องพาหนูกลับมาส่งนะคะ คุณนางฟ้า ได้สิจ๊ะ ฉันน่ะพาหนูไปแป๊บเดียว เดี๋ยวก็มาส่งไปนะจ๊ะ ไปไป เดี๋ยวฉันอุ้มเธอไปเองนะ <laughs> หนูเดินเองได้ค่ะ คุณนางฟ้าอย่าเดินเร็วนักสิคะ หนูวิ่งตามไม่ทันเลยค่ะ รีบๆเข้าเร็วๆ เดี๋ยวดอกบัวจะหุบซะก่อนนะ ดอกบัวพันเนี้ย มันจะหุบเร็ว มันจะบานตอนกลางคืนนั่นไง สวยไหม โอ้โห ดอกบัวสวยมากเลยค่ะ ลงไปแล้ว ลงไปเลยจ้ะ ฉันจะลงไปก่อนแล้วนะ ฉันจะลงไปก่อน ตามมาเร็วๆ ไมมินตามมาเร็วๆ ไมมิน ไมมินอย่าไปลูก อย่าไป มาหายาย คุณยาย หนูจะลงไปหาคุณนางฟ้าค่ะ นางฟ้าที่ไหนไม่มีหรอก อุ้ยตายแล้วลูก ตายแล้วขวัญเอ้ยขวัญมา หลานรักของยาย กลับบ้านกันลูกกลับบ้านกันไป อุ้ยตายแล้วดีนะที่ยายมาทัน เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกจนได้ ไม่มีนไปลูกไป โอ้ยใจหายใจคว่ำหน่อยแน่ มาขัดขวางฉันอีกจนได้นะ เฮ้ยน่าโมโหจริงๆเลยฉันกำลังจะได้เด็กหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างไมมิ้นมาเลี้ยงเป็นลูกแล้วเชียว หืม น่าโมโหจริงๆ คอยดูนะข่าวหน้าฉันจะไม่ให้พลาดเลยยังไงฉันก็จะเอาเด็กคนนี้มาอยู่ด้วยให้ได้เลย เด็กๆอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมฉันจึงเข้ามาอยู่ในผ้าห่ม กลายเป็นผีผ้าห่มแบบเนี้ย ถ้าอยากรู้ประวัติของฉัน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเลยนะ ตอนเนี้ยฉันโมโหมากเลย เข้าไปอยู่ในผ้าห่มตามเดิมก่อนแล้วนะ โอ๊ยน่าโมโห